เราได้รู้จักกับพระอาจารย์ที่ดูแลตรงนี้นะคะ ที่มีปู่เวสหรือท้าวเวสสุวรรณที่เป็นในภาคมนุษย์นะคะ พระอาจารย์รูปนี้ท่านได้บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาปู่เวสที่เป็นร่างมนุษย์เนี่ยไปอยู่ในถ้ำออกจากนี้ประมาณสองกิโล แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากก็ไปอยู่ในนั้นเหมือนกัน คราวนี้คนไปก็ลำบากต้องเดินเท้าไป แล้วก็ไม่ไหวแล้วยิ่งช่วงหน้าฝนก็ยิ่งจะลำบากด้วย ตอนนี้สะดวกสบายมาก ก่อนหน้านั้นเราก็บอกว่าโอ้โหเดินไกลมากขนาดนั้นไม่ไหว ทั้งฝนตกเป็นโคลนเป็นอะไรคนก็ดั้นด้นไป แต่เรากลัวว่าจะไม่สะดวก แต่พออะไรต่างๆ เริ่มเข้าที่เข้าทางอยู่ใกล้แล้ว เราเอารถมาถึงเลยค่ะ เนี่ยมากราบขอพรท่านที่นี่ แล้วก็ปู่เวสที่เป็นหน้ายักษ์ตรงเนี้ย ก็คือ ทางวัดเอามาที่นี่หมดเลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นต้นตำรับของภาคมนุษย์ที่นี่นะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดว่าประมาณนั้น ต้องขอขอบพระคุณครูบาพลเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ให้ความรู้แก่เราค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดให้คนมาเที่ยวชมมาทำบุญกัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวัน โอ้โห ใครสะดวกตอนไหนมาได้ทุกเวลาเลยนะคะ ทางวัดเขาได้สร้างเป็นรูปปู่มุจลินหรือพระเจ้าอามุจลินของเรานะคะ อันนี้นะคะจะมีการ สร้างออกมาเหมือน ขี่เต่าค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ เต่ายักษ์ด้วยนะเนี่ย
เราได้ขอโชคต่อทุกๆพระองค์ในนี้นะคะ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดแห่งนี้ ได้เลขแล้วแล้วก็ออกไปทางฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เราขอทั้งหมดสามที่ออกไปที่หนึ่งแล้วนะคะ ยังเหลืออีกสองที่ก็คือตรงจุดที่มีท้าวเวสสุวรรณและก็ปู่ชีวกนะคะ ใครอยากได้เลขโชคก็เข้าไปชมคลิปเต็มได้แล้วนะคะ พอเราออกจากวัดนะคะ เราเห็นเมฆอยู่บนท้องฟ้า เราถามพระองค์ดำแสนสิริจันทราว่า อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณหรือปู่เวสของเรา ท่านตามมาคุ้มครองใช่ไหม ท่านบอกว่าใช่ แล้วก็ให้เห็นเป็นอัศจรรย์เลย ไม่ว่าจะอยู่ในวัดหรือออกนอกวัด ท่านมาช่วยเราสร้างคอนเทนต์ เพราะเราต้องการให้คนรู้เรื่องว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ จนท่านได้เป็นพระสกทาคามี พระองค์ดำแสนสิริจันทราได้เล่าผ่านปากสามีของเราให้เราฟังนะคะ แล้วเวลาท่านมาอยู่ใกล้ๆเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรืออยู่ที่บ้านก็ตามนะคะ เราอัญเชิญท่านมาฟังธรรม ท่านจะมาให้เราสัมผัสกลิ่นทิพย์ที่หอมเย็นๆเลยนะคะ คลิปหน้าจะมีใครมาสื่อให้พวกเราได้ไปช่วยเหลือใครอีก ก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะคะ